สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับก็มี FC ขอมานะหลายท่านเลยขอให้ลุงน้อยรีวิว กระทะ หน้ากับเบรกนะ เบรกระฆังให้ดู วันนี้ก็ตอนแรกก็ว่าจะขุด มันนะนัดรถขุดมันเลยพอดีเขา จังหวะว่ารถเขาไม่พร้อมกันเลยเขาพัดอีก2 วัน เลยไม่มีรถมารีวิวให้หลายคันนะก็เลยมีรถลุงน้อยคันเดียวที่จะรีวิวนะ ก็ยังไม่รู้นะว่าจะ ลุงน้อยว่าจะขุดตอนบ่ายนี่นะจะขุดเอาแถบนี้นะทุกคนนะ เนี่ยจะเอาแถบ นี้เหลือหน่อยนึงนะลุงน้อยจะเอาแถบนี้ออกก่อน เพราะต้องการที่ จะถ่ายที่ เนี่ย เอาแถบนี้ออกก่อนถ้าเกิดฝนตกมายังไงก็เอาแถบนี้ออกแถบเดียว แล้วก็แถบหน้าก็จะไว้ก่อนนะ เกียมนะ เกียมเบียร์มา2 ลังเกียมมาปิดป่าก็คงไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดก็ไม่เป็นไรนะเอาไว้ โอกาสหน้านู่น เอาไว้แปลงหลัง นี่นะก็มารีวิวกระทะหน้าก่อนที่ FC ขอมานะว่าจะเปลี่ยนแป้นเป็นกระทะ เล็กหรือกระทะใหญ่ดีนี่นะของลุงน้อยก็เป็นกระทะ เล็กนะอย่างเงี้ยกระทะเล็กเขาก็จะ ช่วงนี้เขาก็จะแคบเนี่ยนะจะแคบมา ถ้าเป็นกระทะใหญ่เนี่ยเขาจะกว้างออกไปก็เยอะเหมือนกันนะ น่าจะใกล้ๆนี่นะ3 นิ้วลุงน้อยนะเนี่ยกว้างออกไปอีกอะ เนี่ยเอามือนี่น่าจะลอดช่องได้เลยนะ เป็นแป้นใหญ่นะ อย่างนั้นก็ดีก็จะคว่ำยากกว่านี้หน่อยแต่เวลาเรา เลี้ยวเวลาอะไรก็จะหนักหน่อยนะถ้าเราไม่กำเลี้ยวนะ ก็แล้วแต่คนชอบ ลุงน้อยก็เลือกเอาเป็น แป้นเล็ก ไม่ได้เอาแบบแป้นใหญ่มานะ นี่นะ แต่แป้นใหญ่ราคาก็เขาก็จะแพงกว่านี้ไปหน่อยนะ ไอ้นี่นะยางเขาก็เป็น 7.50 ขอบ16นะนี่นะยาง แล้วก็ นี่ลุงน้อยก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนอะไรนะ ของลุงน้อยเป็น ยางเป็นของซูเปอร์สโตนนะ เป็นซูเปอร์สโตน คู่นี้น่าจะ 5,800 เนาะ เนี่ยพร้อมกระทะนะยางพร้อมกระทะแต่ถ้ายางอย่างเดียวนี่รู้สึกว่าจะ ประมาณขั้น 3,500 นะ แต่ตอนนี้ยังไงไม่รู้นะราคา ผมลุงน้อยก็ซื้อมานี่คู่นี้ก็ปีกว่านะ ดอกยังเต็มอยู่เลยนะลุงน้อยวิ่งทุกวัน วิ่งมาไล่นะ เครื่อง ZT นะ ZT 155ของลุงน้อยจะเป็นตัวเก่า เนี่ย ตัวเก่าถังน้ำมัน เป็นพลาสติก ลุงน้อยออกมา ไม่นานนะ ประมาณยังไม่ถึงเดือนประมาณครึ่งเดือนเรื่อยก็จำไม่ได้นะแล้วก็รุ่นใหม่เข้ามาเลย ฝาหน้าก็เป็น นี่นะทอธนกิจ ท่อ เป็นของช่างน็อตนะนี่นะฝาหน้าเป็นของทอธนกิจ ส่วนท่อนี่ก็เป็นของช่างน็อตนะ น็อตท่อซิ่ง แต่ก็มี FC นะถามเรื่องบางโคลนมาว่าที่ถามลุงน้อยว่าคันยกดำที่คันของโครงกระทิงหางเขียวนะ ว่า บางโคลนอย่างนั้นหาซื้อได้ที่ไหน ต้องสั่งนะทุกคนนะลุงน้อยว่าพอลุงน้อยก็สั่งอยู่ตัวนะแต่ยังไม่มาส่งนะเนี่ยนะลุงน้อยสั่งบางโคลนนี่อีก ชุดหนึ่งจะมาใส่ให้คันที่บ้านแมกนัม น่าจะสั่งอันนั้นเขามีต่อมาหน่อยแล้วก็มีหักลงน่าจะต้องสั่งนะ ลองสั่งดูได้นะสั่งที่ช่างเสือบ่อทำราคาก็ จะต้องแพงกว่านี้หน่อยนะเพราะเขายาวไปอีก อันนี้ของลุงน้อยก็ ไม่ถึงพันนะ ถ้าอันนั้นก็น่าจะหลักพันนิดๆพันต้นๆนะ สลักก็เป็นสลักปืนใหญ่คู่นะ ลุงน้อยใช้ โค้งนี่เป็นโค้ง รถเข็นมันนะจะใช้กันอย่างนี้หมดเลยเนี่ย โค้ง ตากระทิงของลุงน้อยก็เป็นรุ่น ซูเปอร์ KS นะ ส่วนมากใช้กันอย่างนี้หมดเลย ที่ลุงน้อยถ่ายมาที่เจอนะ แล้วก็ FC คนนะทุกคนให้ลุงน้อยรีวิว นี่นะเบรก วันนี้เป็นเบรกระฆังนะเบรกที่เจาะดุม อย่างเผาลอยวันนี้ไม่ได้มานะรถเข็นมันไม่ได้มา ก็มีของลุงน้อยก็เป็นเบรกระฆังของลุงน้อยนะ ดุมก็เป็นดุม ธรรมดาเนาะ ดุมธรรมดาแต่ลูกปืน ข้างละ4ตับนะเนี่ย สองข้างนี่ก็ล้อสองข้างนี่8ตับ ข้างใน2ข้างนอก2เลยนะนี่นะลูกปืน คันนี้ก็บรรทุก เมื่อก่อนกับบรรทุกมันอยู่นะลุงน้อยก็ใช้เป็นยางกระทะ ขอบ15ยาง700นะเนี่ยใช้อยู่ เปลี่ยนมานานนะดีนะทุกคนบรรทุกหนัก ไม่อ่อนไม่ยวบ นี่นะ เบรกระฆังมีขายนะที่ร้านธนาผล ดุมเลยนะ ดุมแล้วซื้อมาแล้วมาครอบได้เลยนะนี่นะ นี่นะดุมตัวนี้นะตัวในเนี่ย เราซื้อมาครอบกับเผาเราได้เลย และส่วน ผ้านี่ก็มีขายอีกที่ร้านนะร้านธนผลมีผ้าขาย แต่ส่วนแผ่นเหล็กนี่ เราเอามางอแล้วก็เจาะรู แล้วก็แต้มนะ หุ้มเยอะๆดีนะทุกคนอันนี้ของลุงน้อยเป็นผ้า3 นิ้วนะทำไม่ยากนะทำเหมือน เบรกหน้าทุกคนเนี่ยเดี๋ยวลุงน้อยมุดผ้าไปให้ดูนะนี่นะ เนี่ยนะ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะ ทำไม่ยากนะทุกคนเนี่ย ถ้าหุ้มเยอะก็เบรกอยู่ดี ทนนะลุงน้อยก็ทำมาปีกว่าพอเบรกก็ยังอยู่เต็มๆอยู่เลยนะ แล้วก็มีเขามีสปริงดึงช่วงนี้ และสายช่วงนี้ก็เป็นสายเหล็กนะ ห้อยมาแล้วก็มีตัวปรับ มีแขนปรับตรงนี้อีกทีนะ ปรับสองข้างคือให้เท่ากันนะ เนี่ยนะ ก็อยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องเบรก ดุมแต่ดุมงั้นก็จะ แพงหน่อยนะ แต่ดุมอย่างนั้นก็ กระทะกระยางนี่ก็หลักหมื่นเลยนะ ก็ต้องเปลี่ยนกระทะใหม่กระทะอย่างนี้ใส่ไม่ได้ ส่วนหัวกระโตกนี่ของลุงน้อยนี่ก็มาจากร้านนะ ถ้าใจดีต้องก็เรียกหัวกระโตกใหญ่ๆนะ สั่งทำขึ้นมาอย่างรถเข็นมันเขาที่เขาวิ่งกันอยู่นะ อันนั้นคือเขาใหญ่แน่หัวกระโตก ครับส่วนเกลียวนะเพิ่มเติมนิดนึงเกลียว ตรงนี้มี FC ถามลุงน้อยมานะ แต่เขาเป็นเกลียวใหญ่นะ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นตัวขันปรับตูดได้นะเห็นนะ ซื้อเกลียวนะอย่างนั้นนะเราไปซื้อเกลียว ร้านธนาผล ถ้าแถวตลาดตะส่วนก็มี ร้านเฮียแหลม แล้วก็ร้านเจ๊ม้วยมี2ร้าน ถ้าสลกบาทกับร้านธนาผลมีขายนะทุกคนนะ แต่เราต้องมาแปลงเอานะ เรามาทำแปลงเอา ของลุงน้อยขันเก่าทำอยู่นะ อันนี้ลุงน้อยก็ใช้ของเดิมๆของที่ครูตัวมา ก็รอเกลียวเขาเสียอะไรก็ เปลี่ยน ทำใหม่ เขาจะมี2เกลียวนะเกลียวงั้นเขาจะมีเกลียว ละเอียดกับเกลียวหยาบ เกลียวหยาบก็จะแข็งแรงกว่า เกลียวละเอียดก็ เลือกเอานะแล้วแต่ใครชอบยังไง ครับนี่นะก็รีวิวให้ FC ดู นี่ก็2ลูกเตะส่วนมากจะเป็น2ลูกเตะ อันนี้ของลุงน้อยก็เป็นสแตนเลสนะ พันยกเนี่ยเป็นสแตนเลส ซื้อมาจากร้านของเก่านะแล้วมาตัดทำเอา นี่นะโดยภาพรวมๆ นี่ก็ไฟไว้ส่องท้ายนะตัวนะติดนะ ลุงน้อยใช้ได้2ระบบ ใช้ทั้งไฟหม้อได้ ใช้ทั้งไฟหน้ารถได้แต่ช่วงนี้ก็ใช้ไฟหน้ารถนะวิ่ง เพราะออกมาตอนเช้ายังไม่แจ้งดีเราก็ต้องมีไฟอันตรายเนาะ ครับก็รีวิวให้ดูนะ FC ที่ว่าอยากดู FC ก็ถามนะว่าหาซื้อที่ไหนได้ ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยเดี๋ยวลุงน้อยจะให้เบอร์นะเนี่ยบางคนนะ ให้เบอร์สั่งช่าง เดี๋ยวของลุงน้อยบางโกนมาวันไหนก็จะรีวิวให้ดูนะ นี่นะ อันนี้ของลุงน้อยก็เป็นของ10 ล้อนะเนี่ย ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ